นะครับเดี๋ยวพามาชมรูปหล่อหลวงพ่อคูณ นะครับวันนี้เป็นรูปหล่อของหลวงพ่อคูณปริสุทโธ
จงมีแก่ท่าน รับขัน
นะครับพามาชมอีกสถานที่แห่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์
จงมีแก่ท่านทุกเมื่อ
นะครับเดี๋ยวมาดูมาชมกันนะครับพี่น้อง
ทางวัดของเรา
นี่ครับนี่หลวงพ่อคูณ
ดอกไม้ ธูปเทียนทอง ผ้าไตรจีวร สังฆทาน
นะครับเป็นรูปหล่อขนาดใหญ่
ที่เดียวคือข้างบน ดังนั้นจึงขอ
นะครับใหญ่มาก
ท่าน เดินขึ้นบันไดมา เดินขึ้นมาข้างบน มารับดอกไม้ธูปเทียนทอง
มาก็บอกให้เดินขึ้นมา
เดินขึ้นมาข้างบน
นี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับที่ ได้มีการสร้างนะครับ รูปหล่อ
ท่านแล้ว
หลวงพ่อคูณนะครับปริสุทโธ
เดียวเท่านั้นนะคะที่เป็นของทางวัด
นะครับเดี๋ยวมารีวิวให้พี่น้อง FC ได้ดูได้ชมกัน
ขอให้ทุกท่าน
นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาส นิมิตหมายที่ดี นะครับที่มีโอกาสได้มาเที่ยวชม
ไม่ทำก็ได้ เดินขึ้นบันไดมาข้างบน เดินขึ้นมา
ครับจะพาเดินขึ้นบันได
มารับดอกไม้ ธูปเทียนทอง
ครับวันนี้ขึ้นบันไดเด้อ
มารับของทุกอย่างได้ ไม่มีราคา
ขึ้นบันไดขึ้นบันได
ก็ได้ ไม่ทำก็ได้ เดินขึ้นบันไดมาข้างบน เดินขึ้นมา เดินขึ้นมารับดอกไม้ ธูปเทียนทอง
เป็นรูปหล่อที่ใหญ่มากนะครับ ตอนนี้ก็ได้เตรียมดอกไม้มานะครับเพื่อทำการสักการะบูชา นะครับรูปหล่อหลวงพ่อ ขอภาพลง YouTube เลยเด้อ ช่วยเกสร
วันนี้มาทำบุญนะคะ
นะครับอันนี้คือทีมงานนะครับถ้าศึกษาดูงาน นะครับซึ่งเป็นพิธี กราบพระขอพร นะครับจากหลวงพ่อคูณ นะครับเราจะพามาชมการตีระฆังนะครับ เป็นสิริมงคลนะครับการตีระฆัง ให้มันรอบนะครับ หลวงปู่หรือว่าหลวงพ่อ นะครับ อยากจะทราบว่ามีระฆังกี่ลูกนะครับ ติดตามดูมาชมกัน ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆเยอะมากนะครับเยอะมาก เยอะจริงๆนะครับเยอะจริง สาธุสาธุครับขอข้าพเจ้าเจริญทุกคนทุกท่านตลอดรับความความตลอดสาธุ